ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายเมีย16แพทย์เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องกันกับผามาเล่นเกมอัน AMB สวีทโบนันซ่านะครับงัดทั้งงัด <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะกับผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายเมีย16แพทย์นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบโอเคเลยนะครับมา อันนี้ก็เป็นสวีทโบนันซ่าอีกภาคหนึ่งนะครับผมนะ เอาเบ็ดหนักๆครับผม โอ้เกินไป420พอมา 42,000แพ้ <laughs> มา ก็ใครเคยเล่นภาคนี้ก็เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผมนะ3ภาคผมทำให้เบิ่งเบิดเลยนะครับ ช่วงนี้มาต่อเนื่องนะครับผมนะนี่ละ4 5 6ที่เราเจ้ารู้จักกันนะ มันสิบ้าจังสิละครับผมบ้าสล็อตคักๆอีกแล้วครับผม <laughs> กับข้าวครับกับข้าว บ้าสล็อตของแท้แล้วครับผม เดือกเดือกเดินเดินตี 3ตี 4เนี่ยไม่ได้ว่าแล้วครับผม เฮ้ย งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดอยู่นั่นแล้วนะครับผมนะ เฮลแบดแบด <laughs> สวยคุณลอยคุณลอย คุณลอยคุณลอยคุณลอย9 บาทดีครับ 1,400นะครับ 1,400คูณ18เอาเลยก็ไปก็สิครับผม เฮลแบดแบด <laughs> สายสาย ที่เหลือนี่กำไรแหละครับพี่น้อง มา <coughs> เอา เชิงมาดีกว่า2ภาคที่ผ่านมานะครับผมนะเชิงมาดีนะครับแบบนี้ เอาละไงเอาละไง <coughs> อุ้ยอุ้ย เฮ้ยคูณ12ขึ้นหน่วยไงนะวะ เอาเปิดแรกแห้งมานะครับกำไร 3,000นะครับมา มีหลายภาคพวด เกมสวีทโบดันสวกโบดันซ่าเนี่ยหลายคักหลายเนี่ยนะครับผมนะ บ่แม่นหลายธรรมดาได้หลายตะพึดตะพือพร้อมนะครับ สวยไหลอะไรไหลโอ้ โอ้ได้คูณหลายเติบอยู่แล้วนั่นน่ะ คูณ30รถไปกันสิครับผมกับเขากับเขา นี่ ถือว่าแตกอยู่นะครับแบบนี้นะครับ คูณ15อะไรมันคือลูกไงเถอะ ข่อยก็นึกว่าคูณ50หน่วยบักไงเนาะคูณเมีย เอามาจัดมา โอ้ย เจ็บตัวครับผมแต่ว่าเจ็บตัวน้อยอยู่ ไอ้ใส่ต่อ เอาสามภาคนี่ก็จะได้เห็นคูณร้อยจากภาคบ่เนี่ย ก็ถ้าผู้ชมชอบเล่นภาคไหนก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับผมนะภาคไหนมันเข่าดีครับผม โบนันซ่าเนี่ย โอ้ อ้าว free game ใน free game ครับผม ต่อลมหายใจ คูณมันหน่วยใหญ่ใหญ่เลยภาคเนี่ย เหี่ยวแบดแบดเหี่ยวแบดแบด โอ้ย เนี่ยคูณ50บ่ได้ใส่ครับผม เหลือคูณร้อยบาทเนี่ย คูณร้อยตุ๊บตุ๊บ พอได้คอนถั่วคอนเทียนน้ำเขาได้เปียงเดี๋ยวนี้คูณร้อยตุ๊บตุ๊บ โอ้ย เริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้ว เรียกมันอาจจะอ่อยเงียนะครับ เรียกมันอาจจะอ่อยเงีย เอาคูณร้อยตุ๊บตุ๊บ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ 1,600คูณอะไรนะคูณ23มันไปสิครับผม กลับเขาครับกลับเขา เอาไหลไหลไหล ก็ไหลดีครับจะรออะไรครับผมเตียกดีครับ 1,400คูณ21ก็เต็มกันสิครับผม กับเขากับเขาเนียนเนียน70,000ครับผม ไหว ภาคนี้มาดีว่ะ อีหลีพี่น้อง ภาคนี้มาดีว่ะ อีหลี จะได้เห็นเป็นบุญตาไหมนะครับคูณร้อยเฮานะครับผมนะ คูณร้อยคูณร้อย คูณกันหน่วยใหญ่ใหญ่นะครับภาคนี้หรือคูณ15ผมก็นึกว่าคูณร้อยนะครับ หน่วยบักใหญ่ไหม <laughs> เอามันจะสรยศข่อยระบาดที่นี่ โอ้ โอ้ยขออภัยนะครับ โอ้โห ไอเรากับโอ้ยอุตส่าห์ย่องมังหันนี่5 ขวบมึงเอ้ยจบ 6,000 วันนี้แม่ มันจะแห้วแบดแบดไหมนี่เนี่ย โอ้ย เบิ่งคุณ15คุณบักไงเนาะ เนี่ยแหละครับผมช่วงไหนบ้าสล็อตนะครับก็ดีแหละครับผมตี 3ตี 4ก็บ่ได้ว่าบ่ได้เว้นแหละครับผม มาเมื่อ บ่หลับบ่นอนอ่ะปั่นแต่สล็อตอ่ะ แบตเบิดกระชาร์จเสียบชาร์จชาร์จพร้อมเรียนพร้อมหมดแล้ว แบตเข้าบ่ทันใจเนาะ เอา ไหลไหลไหล ไหลไหลไหลอีกไหลอีก อุ้ยคูณหนาๆสิเมีย คูณ46ก็เตะก็สิครับผม กลับเขากลับเขา สวย เจ๊งอีกแล้ว เล่นมาหลายไม้ก็เสียไปหมื่นกว่าอยู่นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ถือว่าพอเล่นอยู่จังซี่ ไปไปมาๆสิถือว่าพอเล่นอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจคอเริ่มบ่ดีแล้วเด้อบาดที่นี่ ล้างบ่ดีแล้วครับผม เหี่ยวแบดแบดเหี่ยวแบดแบดเนี่ยเหี่ยวแบดแบดคูณร้อยตุกตุบ คูณร้อยตุกตุบ คูณร้อยตุกตุบ คูณร้อยตุกตุบเอา 3,900 3,900คูณ20 บาทก็เต็มกันสิครับผมเหยียบแสน กับข้าวครับกับข้าวแตกแสนนี่ครับ ดีนะคูณร้อยบ่ตกตับลงนะครับผมจะแตกตับลงนะครับเอ้ยนะครับ3 ล้านหมดแล้วมั้งคันเนี่ย แตกแสนครับผม โอ้ได้กำไร40,000คนนี้เนี่ยไปต่ออีกจะไม่ด้วย ขาใจวะ คูณร้อยคูณร้อยตกทุบ เอาคูณ25คูณร้อยตกทุบ เอา 1,800คูณ28ก็ไปก็สิครับผม กับข้าวครับกับข้าวเนียนๆอีกแล้ว เปลี่ยนได้ครับผม สวย คูณร้อยคูณร้อย ภาคนี้แตกดีครับผมอีเหลียยอมรับยอมรับอันนี้เหรียญมาหลายไม้นี่ ยอมรับครับผม แตกดีครับผมอันนี้ที่เหลือนี่กำไรเนียนๆแล้วเดี๋ยวนี้ นานๆจับทีแตกดีจังนะครับ เอาได้อยู่ คูณ20ครับผม แหวแบดแบด เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> สี่นะแม่จะเกินว่าเกมแตกเนาะ ไป คูณ 100 ตุ๊บตุ๊บ คูณ 100 ตุ๊บตุ๊บ ได้อยู่นะครับ 23 กับข้าวครับ กับข้าว แตกอีก 100,000 ครับผม สวย เรียบร้อย พอ เลิก เซา บัดนี้ โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมอัน AMB Bonanza นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่ายเมีย 16 แพทย์นะครับ ผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะ ครับผมก็ทุน 100,000 นะครับ กำไร 100,000 กว่าๆ นะครับ ไปหาเล่นแนวใหม่เนาะ แยกย้ายครับผม ไป ไป ครับบุย